อะไร ness ดีบอกครูเลดี้เก๋หน่อย อะไรนะคะ aware อะไรเราควรต้องมีการตระหนักนะจ๊ะ aware อะไร awareness mens men เช่นคำว่าอะไรบ้าง mens men ลงท้ายเป็นคำนาม judgment เออคนนี้เก่งจัง judgment แปลว่าการตัดอะไรลูก ตัดสินเนี่ย judgment ตี้ อะไรตี้ลูก community หรืออะไรลูก activity ล่ะ activity liber อะไรแม่ liberty liberty แปลว่าอะไรลูก เสรีภาพนะคะที่อเมริกามีที่นิวยอร์กอะค่ะที่รัก เทพีเสรีภาพ ใครเป็นคนให้เด็กๆทราบไหม ฟ้าลงท้ายที่เศส ฝรั่งเศส ให้วันประกาศอิสรภาพของอเมริกาค่ะ คือวันเกิดอเมริกาวันที่ fourth July July สี่กรกฎาคมเป็นการสัมพันธภาพไมตรี dom อะไร dom เออ อะไรนะ Kingdom อะไร dom อีกคะ condom อ่ะก็ได้นะ เออ ตอนนี้ใช้กระสอบป่านนะลูกนะ ต่อไปอะไร dom ลูก wis อะไรฉลาด wisdom เก่งมาก เห็นไหมโรงเรียนชั้นนำมีครูนวพัฒน์ปังมาก hood hood อะไร hood วัยเด็ก เด็กๆจำได้ปะพอเจอวัยเด็กเราทำอะไรกับพัดลมแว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 เคยไหมลูกเคยไหมตอนเด็กอะวัยเด็กเรียกว่าชายอะไร childhood เพื่อนบ้านเรียกว่า neighbor อะไร neighborhood ตูดค่ะ ตูดค่ะ toot คนเราต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดี attitude อะไร attitude เด็กๆเก่งจังเลยลูก ชั้นนำต่อไป ship ลูก ship อะไร เออใจเย็น friendship relation อะไร relationship เห็นไหมลูกครูเก๋ in relationship with ใครคะแจฮยอน ism ครับ ism ครับ คนอย่างเธอต้องเจอฉัน